พระศาสดาบอกพระองค์ถอยไป9ก้กับพระองค์ไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรพระองค์มีการกระทำกรรมสามอย่าง 1. มีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสม,มีสัญญมะความสำรวมระวังโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลยนะถ้ายังต้องเกิดอยู่ยจะไวด้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะ ข่มใจเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทนะเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาลิษยาจะนีโอ้อวดมายานะดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทำพระองค์เรียกสันเลขธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญามะความสำรวมระวังสำรวมอินทรี์สำรวมใจอยู่กับกาย ถ้าโยมสํารวมใจได้แล้วข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่ำพระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจากักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพรมพระองค์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์สร้างกรรมอะไรมานีมันไม่เคยตกต่ำเลยตั้ง91ก้ากบเะนี่เหตุปัจจัยอย่างนี้ เรากําลังมาศึกษาเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะชีวิตเราจะได้เดินได้ถูกต้องอ๋อยู่ในสังคมปัจจุบันทํายังไงจะให้จิตสงบไปดูที่สอนกับมิฆชาละบอกมิฆชาละแก่ภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสปโตราธรรมรมนะนันทิย่อมไม่เกิด <c oughs> ถ้าโยมไม่ส่งจิตออกไปเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรส นั่นแหละโยมอยู่สงบผู้ชา้าบอกว่าแม้จะอยู่เกลื่อนกลนไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาหมาตเดรถีสาวกของเดรถีนะก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้โยมอยู่ผู้เดียวได้ด้วยจิตของเราสำรวมจิตอยู่กับกายชื่อว่าอยู่ผู้เดียวแล้วละภวะตันหาให้ได้ ความอยากในการที่จิตจะไปสแสวงหาอารมณ์ยมละนันทิคือความเพลินได้สำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้วนะอยู่ท่ามกลางหมู่ชนมากมายเนี่ยก็สงบได้นะไม่เพลินละความเพลินนะง่ายๆการละความเพลินอย่าให้จิตไหลไปกับอารมณ์นั่นเอง ยมกําลังคิดเรื่องอะไรน,น,นานๆเนี่ยรีบวางซะนะอย่าปรุงแต่งอารมณ์ใดไปนานเข้าใจไหม,มเพราะว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรเนี่ยนั่นคือวิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วโยมต้องรู้สัจจากความจริงตรงนี้และถ้าโยมตายไปในขณะนั้นโยมกําลังจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดีถ้าโยมคิดอกุศลโยมก็ไปอบายก่อนถ้าโยมคิดกุศลโยมก็ไปสุขติก่อนเห็นไหมอืมเนี่ยเป็นเรื่องสําคัญพระองค์จัดว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญ,ญาณเห็นไหมโยมคิดเรื่องอไรนิดเดียววิญ,ญญาณไปตั้งแล้วนั่นน่ะ นะเมื <ítulo> ่อ <irgendw> ว <el che> ิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีคือการปรากฏขึ้นของนามรูปและนั่นคือการปรากฏขึ้นแห่งพบสถานที่เกิดของจิตถ้าร่างกายโยมตายแตกทำลายถูกยิงปุ้งตายจิตยมกำลังคิดเรื่องนี้นี่อัตภาพใหม่ของเราได้ตรงนี้ทันทีเลยนี่หลักการความจริงเป็นอย่างนี้ โยมทำบุญมาแทบตายนะทั้งชีวิตนะแต่ไม่เคยสํารวมจิตไม่เคยคุมจิตให้ละอกุศลจิตโยมชอบคิดอกุศลพอโยมไปคิดอกุศลปุ๊บนั่นคือวิญญาณไปเกาะตรงนั้นใช่ไหมเราตายปุ๊บได้พบอันเป็นอบายก่อนพลาดเลยมะอเนี่ยต้องรักษาจิตด้วยเห็นนะ นี่ถ้าเรารู้ความจริงตรงนี้ทุกคนจะมาระวังจิตตนเองคุมจิตตนเองให้ดีดังนั้นศาสดาจึงตรัสว่าถ้าอากุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเธอต้องทำยังไงเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุสรหีความเพียรอ,อ,อย่างแรงกล้าอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลน,นั้นเสียโดยด่วนด่วนเลย เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโผลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศรีรษะต้องรีบทำะไรต้องรีบดับเหมือนกันอาคุลเกิดขึ้นแล้ววิญญาณเรากําลังตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดใช่ไหมนี่ดังนั้นมีประโยชน์ไหมที่จะไปโกรธใครในโลกนี้ไม่มีโกรธตอไม้ก็ไม่ได้ไปเดินสะดุดตอไม้แห่เดี๋ยวฟันตอไม้ให้ขาดเลย นั่นอกุศลเกิดอีกแล้วนะไอต้ตอไม้มันอยู่เฉยเฉยมันไม่รู้อะไรนะนะคนไปกโกรธมันเองทุกคนต้องรักษาจิตของตนเองเข้าใจไหมเช่น อ่าสุขติภูมิทุกติภูมิของทุกๆศาสนาเหมือนกันหรือไม่ เ็นเพราะเราไม่รู้ว่าผู้เจ้าเราเนี่ยเข้าไปรู้สัจจความจริงของโลกซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเชื่อลทัทธิไหนก็ตามเหมือนกันหมดเหมือนโยมเนี่ยไปค้นพบสัจจความจริงของโลกคืออะไรโลกมีแรงดึงดูดใช่ไหมไปโยนกระดาษในบ้านอิสลามหล่นไหมหล่นไปโยนกระดาษในบ้านคริสหล่นไหมหล่นบ้านพุทธหล่นไหมหล่นมันคือความจริง อิสลามมีลูกตาไหมคริสต์มีลูกตาไหม,มพุทธมีลูกตาไหมพุทธสอนตาหูจมูกลิ้นกายใจระบบการทํางานของธรรมชาติเป็นวิทยาศาสตร์เลยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณกับรูปนามมันทํางานกันยังไงเข้าไปเห็นความจริงตรงนี้นะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเหมือนกันหมดเลยโยมเคยไปเดินห้างไหมซื้อเสื้อผ้าเคยไหม เคยใช่ไหมเสื้อในห้างมีต้องหลายตัวเนี่ยมีต้องหลายร้อยตัวทําไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้ออีกหลายร้อยตัวเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรตอบตัวเองได้ไหมทาไมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวอื่นเป็นเพราะเหตุอะไรความพอใจโยมว่าใจจริงไหมใช่ไหมใช่อืม แสดงว่าทุกคนรู้เหมือนกันจริงไหมธรรมชาตินี้ความพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาถูกต้องไหมมีใครซื้อเสื้อไม่พอใจมาใส่ไหมเกียดเกียดเสื้อตัวนี้แพงก็แพงซื้อมาใส่หน่อยไ,ไม่มีใช่ไหมอ่าดังนั้นเหตุปัจจัยของความอยากคือความพอใจถูกต้องไหมอ่าถ้าถามโยมต่อไปนะก่ <c oughs> อนโยมพอใจเกิดอะไรเกิดก่อนจะพอใจเสื้อตัวเนี้ ธรรมชาติอะไรเกิดก่อนน่กออกมาเรื่องของตัวเราเองตัวเราเองเลยลองตรวจด,ดูก่อนเี๋ยวจะพอใจเสื้อตัวเนี้ยธรรมชาติอะไรมีมาก่อนอะไรนะความอยากมาทีหลังไงพอใจแล้วจึงเกิดอยากก่อนพอใจเกิดเนี่อะไรเกิดก่อนเห็นถูกต้อง ใช่ไหมโยมเดินหลับตาซื้อเสื้อป่ะไม่นั่นลูกกระตายโยมไปเห็นเสื้อถูกจ้าถูกต้องไหมอ่าใช่ไหมเรื่องของตัวเราติดกับตัวเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ไงไม่เคยสังเกตธรรมะตรงนี้เรียกปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นภาษามันเกิดจากอะไรเกิดจากลูกตาโยมถูกต้องไหมไปกระทบเสื้อเป็นรูปใช่ไหม ตากระทบรูปแล้วจึงเกิดพอใจถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยตากระทบรูปเนี่ยผู้เจ้าเรียกผัสสะผัสสะหรือสัมผัสจึงเกิดจากอายตนะหรือเรียกว่าสลายตนะภายใน6ภายนอก6สลายตนะจึงเป็นเหตุให้เกิดสัมผัสคือผัสสะแล้วผัสสะจะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาจะเป็นเหตุให้เกิดตัณหาผู้เจ้าพูดมา2,000กว่าปีแล้วโยมว่าอิสลามเคยเดินช้อปปิ้งตามห้างไหม เคยคิดมีไหมมีและมีตาหูเหมือนกันคิดว่าอาการต้องเหมือนกันไหมตากระทบรูปเกิดพอใจเกิดอยากเกิดยึดถูกต้องไหมอ่าไม่ผิดเลยนี่แหละความจริงดังนั้นผลจากความจริงตรงนี้ไปนรกสวรรค์อะไรมันคือความจริงที่เหมือนกันเป็นมนุษย์ไหมล่ะมีผัสสายญาตะนะทั้งหลาย6ประการไหมถ้ามีทุกคนจะตกอยู่ภายใต้กฎนี้หมดเลย เข้าใจไหม <c oughs> ดื่มเบียร์กันเยอะๆถูกต้องแน่นอนผู้เจ้าเจิดจึงบอกว่ามนุษย์มนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยตายแล้วเนี่ย กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยมากเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเอาเล็บเขีย่ยเศษดินมันเนี่ยเทียบกับดินในในมหาปฐพีลอะไรมากกว่ากันปฐพีมากกว่าเพราะองค์บอกว่ามนุษย์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเท่าเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บนิดเดียวเพราะเขาไม่รู้ไงเป็นคนบอดไร้จักสุไม่ได้สดับในธรรมของสัตว์ุรุษผู้รู้ เขาก็เวียนว่หยตายเกิดในสังสารัตลอดการยาวนานไปเลยนนี่จึงเป็นประโยชน์ของการได้ยินได้ฟังธรรมของพระาศาสดายงจะรู้ความจริงสัจจะของโลกนะาเข้าใจไหมดังนั้นใครจะบัญญัติอะไรก็ตามเขาบัญญัติเรื่องจริงหรือเปล่าเขาเข้าไปรู้เรื่องจริงหรือเปล่าล่ะเนี่ยความสําคัญอยู่ตรงนี้ใครรู้จริงดังนั้นจึงมีการโต้วาทะกันเนี่ย อย่างผู้เจ้าเนี่ยเข้าไปเจอนางพรามณีคนหนึ่งนางพรามณีนี้ก็กำลังทำพิธีอะไรทำพิธีปัญจารุยินีแก้กรรมของเขาผู้เจ้าบอกเธอทำยังไงเขาก็เอาน้ำโคไมสดลาดแผ่นดินเอาญ้ากุสะสีเขียวปูบนแผ่นดินนะกราบแผ่นดินข้าขอปรงบาปข้าขอปรงบาปเขาบอกกรรมหมดแล้วยมเชื่อไหมเอาทำมั้งไหมอ่า แล้วเขาก็ย้อนถามผู้เจ้าแล้ววิธีแก้กรรมของตถาคตน่ะมีไหมแล้วทำยังไงผู้เจ้าก็บอกมักมีองแปดตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปะเห็นเกิดดับอริสสีละทิ้งอกุศลการ,รพฏิบัติเบียดเบียนสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำจาเพ้เอเจ้อสอดเสียดสัมมากรรมันตะศีลห้าสามข้อแรกทําไม่ดีสัมมาชีวะเลี้ยงอาชีพไม่เบียดเบียนสัมมาวายามะสาัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือวิธีแก้กรรมของผู้เจ้า นางพรมามณีบอกว่าโอ้โหละเอียดกว่าของเขามากเลยเนี่ยใครรู้จริงอ่ะใช่ไหมการทําแล้วได้ผลจริงไหมอีกพวกบูชาไฟอีกพวกเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันเย็นโยมเอาไหมไปเดินลงแม่น้ําเจ้าพระยาเช้ากลางวันเย็นแล้วขึ้นมาทุกอย่างบริสุทธิ์สบายใจแล้วใช่ไหมคนในอินเดียต้องเยอะไปเดินลงแม่น้าําคงคาอาบน้ําน้ําศักดิ์สิทธิ์ลาดใช่ไหมแล้วยมคิดว่าพ้นกรรมได้ไหม มันไม่ได้อะมันอยู่ที่ความเห็นใครถูกล่ะใช่ไหมใครรู้จริงอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยแหละนะเรายอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้จริงอะอพอเข้าใจไหม,มและตรวจสอบได้ยมธรรมะตรงนี้นะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย <c oughs> เวลายมไปคุยต่างศาสนายมเอาปฏิจจสมุปาทไปคุย เป็นธรรมะที่ไม่มีใครคัดง้างติดเตียนได้เลยอาตมาไปบรรยายที่ใบเตกบางนาเนี่ยคนฟังหกเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะอาตมาเป็นตัวแทนพุทธมีตัวแทนคริสต์ตัวแทนอิสลามอาตมาไปพูดกับอีกสองศาสนาจะคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทอิสลามยังชอบเลยก็อิสลามก็มีลูกตามีหูจมูกลิ้นกายเหมือนกันพอเขาตรวจดูที่เราบอกมันก็จริงนะโยมเขายังสั่งให้กล้องของอิสลามเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยเอาไปออกทั่วโลกเลยนะ เพราอก็บอกธรรมานี้เขาไม่ค่อยเคยได้ยินเลยแล้วเขาก็ตรวจได้ว่ามันเป็นความจริงไงพระเจ้าจึงบอกเลยว่าธรรมะตรงนี้ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติเตียนได้เลยตำหนิไม่ได้เพราะเขาตรวจได้เป็นปัจจตังเวลาโยมตอบไม่ได้ยมผู้ชายคนนี้ยังตอบแทนได้เลยเพราะ,ราะชอบจึงเกิดความอยากได้เสื้อตันี้เห็นพราะโยมเตรวจได้เขานึกออกแล้วยมก็ยอมรับว่าเขาพูดจริงฉันก็จริงเหมือนกัน ใช่ไหมสองพันกว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้ผู้เจ้าจึงบัญญัติมาผ่านมาสองพันกว่าปีมนุษย์ยังมีอาการจิตเหมือนเดิมทุกอย่างเลยธรรมะนีจ้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโกไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลาเข้าใจไหมนี่อากาลิโกเป็นอย่างน,นะรรนี้ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้นะเป็นสิกขีปูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามตาม,ตามกันมา เข้าใจไหมเป็นอย่างนี้นี่แหละความประเสริฐของคําสอนของพระตถาคตเป็นอย่างนี้ตรวจได้นะและธรรมะตรงนี้เป็นเหตุให้พ้นจากความตายได้โยมไปรู้อิทธิปาฏิหาริพ้นตายได้ไหมไม่ได้เทวดาพรมมีปาฏิหาริ์ก็ตายเรียบเหมือนกันนะปาฏิหาริไม่ได้ช่วยอะไรให้โยมพ้นตายได้นะนะ และภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ได้โบดมาเพื่อเอาปาฏิหารย์นะธรรมะที่ละเอียดปราณีตกว่าลึกซึ้งกว่าคือการเข้าถึงอมตะความไม่ตายนิพพานนั่นเองนะผู้ชาบอกเทวดาพรมเนี่ยถึงมีที่ปาฏิหาริขนาดไหนก็ตามเมื่อตายแล้วเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกัมเด,ดชานหรือเปลววิสัยมาเกิดเป็นสุนัขปาฏิหาริยังติดมาไหมไม่ติดมาแล้วหายไปแล้วหมดแล้วนะ ไปเป็นเปรตวิสัยปฏิหารตามไปด้วยไหมไม่จบไปแล้วนะเห็นไหมไม่ได้ช่วยอะไรเลยพระองค์จึงตัดกับเกวัตตาว่าอะไรพระองค์อึดอัดขยักขยแงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหารและอาเทศนาปฏิหารเป็นอย่างยิ่งนะเราไปดูที่พระเจ้าตรัสไว้2,000กว่าปีนะเกวตัตตะ เกวตตะเราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยักขยแยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์เห็ people, นนะอาเทศนาปฏิหาริย์เป็นอย่างไรการกําหนดจิตดักจิตทายจิตคนนั้นคนนี้คิดอย่างนั้นจิตได้สมาธิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผู้เจ้ารู้สึกยังไงเกวตตะเราเห็นโทษในการแสดงอาเทศนาปฏิหาริย์ดังนี้แหละหจึงอึดอัดขยักขยแยงเกลียดชังต่ออาเทศนาปฏิหาริย์ พระองค์สรนเสริญอย่างเดียวคืออนุสาสนีปฏิหารปฏิหารคือคําเทศสอนท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทําไว้ในใจอย่างนี้เช่นลุล่วงหายใจไว้อย่าทําไว้ในใจอย่างนั้นคืออย่าเอาใจไปอยู่กับอกุศลจงละสิ่งสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วแลวอยู่ตรงนี้ทําให้เราเข้าถึงนิพพานได้เลิศก,กว่าปฏิหารทั้งสองซึ่งพระุทธเจ้าบอกน้อยคนนักจะมองว่าคําพูดนี้เป็นปฏิหาร ปุตุชนทั้งหลายมองไม่ออก <c oughs> นอกจากผู้มีอินทรีย์บารมีนะดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรมเพราะเห็นว่าผู้มีทุลีในดวงตาน้อยยังพอมีอยู่บุคคลเหล่านี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมเข้าใจไหมพระองค์โปรดกับบุคคลผู้มีทุลีในดวงตาน้อยนะดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยทุลีในดวงตาอย่างมากอินทรีย์ไม่มาก เป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายเนี่ยฟังคำศาสดาแล้วจะไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยไม่เอาพรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ฟังคำพระศาสดาแล้วห่อเหี่ยวใจนะนี่มันเป็นอย่างนี้เยอะนะแต่ใครล่ะอยากตายไม่มีใครอยากตายแต่พอบอกวิธีแก้ตายไม่มีใครอยากทำเพราะต้องละสิ่งที่ตนเองชอบ ใช่ไหมสิ่งที่ตนเองผูกพันเนี่ยมันสวนกันอย่างนี้มันจริงต้องแลกเอาอะระหว่างความทุกข์ที่เขากําลังได้รับเนี่ยเป็นมะเร็งขาขาดแขนขาดวันก่อนก็มีคณะของคนพิการมาขาขาดสองข้างนะสันหลังบิดเบี้ยวอะไรเนี่ยมาไม่มีขยากเป็นหรอกโยมเขาก็เคยเป็นคนดีๆอย่างเราแล้วก็ประสบอุบัติเหตุอรายต่ออะไรบ้างนะเนี่ย ดังนั้นเวลาเขาประสบความทุกข์แสนสาหัสอย่างนี้เขาก็อยากจะออกจากความทุกข์ใช่ไหมดังนั้นคนเนี่ยพอยังเพลินกับความสุขมีเงินมีทองลาบชื่อเสียงกรติยศต่างๆก็ลืมไงเ,เพลินลืมตายเลยเพลินกับรูปเสียงกินรสลืมตายนะลืมเจ็บลืมป่วยนะพอเจ็บป่วยมาถึงนึกได เพื่อนอาตมาเนี่กินเที่ยวโอ้สามเณรเเทมเมาเพื่อนฝูงเตือนก็ไม่เชื่อไปตัวจโรคอีกทีมะเร็งกินแล้วนะพอมะเร็งกินก็หาหนังสือธรรมะใหญ่เลยเออาจารย์ไหนดีนะเจอพุทธวจนะก็ยังงงพุทธวจนะคืออะไร <c oughs> เราไปหาแล้วยังงงอีกคำศาสดาใช่ไหมหนังสือธรรมะเต็มหัวนอนเลยนะแต่ก่อนไม่เคยแตะเลยพอใกล้จะตายแล้วเอาล่ะ หาหนังสือธรรมะแหละใช่ไหมอยู่หกเดือนตอนนี้ตายไปแล้วเห็นไหม,มกินเหล้าสูบุรีเที่ยวเตะตลอดใช่ไหมเรียบร้อยเลยอายุสัน้นร่างกายทนไม่ไหวหรอกใช้งานมันมากนะนั้นการมีอายุยืนต้องทำยังไงนะพระองค์ต้องบอกว่ารู้จักทำตนให้สบายบ้างเข้าใจไหมและรู้ประมาณในความสบายนะ ไม่ใช่ทำตนให้ลำบากตลอดเลยนะอ่านี่เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเองอย่างที่สองรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายโยมไม่ประมาณในสิ่งที่สบายนะ่อายุสั้นอีกนะนอนมันทั้งวันเลยสบายนะอายุสั้นไนอะ้พวกนี้นะอ่ากินมากอ่ะเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะอ่าอย่างที่สามอะไรบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายนะ นี่เป็นเหตุให้อายุยืนนะการกินนะพิจารณาดีๆนะกินอาหารนะถูกปากแต่ย่อยยากตายเร็วนะนเนี่ยนะอ,อะไรย่อยยากพวกอาหารพวกเนื้อใช่ไหมมันจะย่อยยากกว่านะนั้นลดลงนิดนึงเน้นพวกย่อยง่ายเข้าไว้นะอายุจะยืนอันต่อไปอะไรเที่ยวไปในการที่สมควรนะอา่า จะสงการจะปีใหม่อะไรไปก็ดูนะเที่ยวดีๆนะนี่นะไปเที่ยวผิดที่แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะ mm hmm. อย่างที่อย่างต่อไปเป็นผู้ประ <CON S> พฤติพเพียงดังพรมนั่งสมาธิเรื่อยๆอย่างจเจริญปรมวิหารสี่ <pie> นี่เหตุปัจจัยของความมีอายุยืน <see S 1> เห็นไหมผู้เจ้าสอนดีๆทั้งนั้นเลย